เป็นพระมาทำบุญวันเกิดนะญาติโยมจะสงสัย จริงๆแล้วก็คือ ชาติปิทุกขาการเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังการเกิดความตายก็เป็นทุกข์แต่แล้วมีเกิดที่เป็นสุขมีบ้างไหมล่ะมี จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ เมื่อใดก็ตามเกิดดวงตาเห็นธรรมเมื่อนั้นการเกิดที่เป็นสุขก็จะมี แต่ถ้าเกิดมีขันธ์ห้าอยู่ร่ำไปการเกิดก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากญาติโยมจริงๆแล้วนะหลายคนก็อาจจะสงสัยเอ๊ะไม่เคยทำบุญวันเกิดทำตามกระแสเขาหรือเปล่าหรือมีเหตุอันใด ปีนี้โยมในช่วงเวลานี้ มีปัญหาหลายอย่าง อกุศลวิบากส่งผลหลายเรื่อง สงสัยบุญกุศลเราน้อยก็เลยคิดจะทำบุญทำกุศล พอดี มีลูกศิษย์ที่ช่วยงานอยู่องค์หนึ่งก็ให้ไปสอนแทนที่ยุวพุทธ นะก็ สอนแทนก็สอนดีๆกลับมาสุขภาพไม่ดีเข้าโรงพยาบาลได้คืนเดียวก็เสียชีวิตกระทันหันด้วย อีกส่วนหนึ่ง ก็เรียกว่า อกุศลวิบากกำลังส่งผลหลายเรื่อง เราต้องมีบุญกุศลและเลยรีบทำบุญทำกุศล ทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลกุศลใดๆก็แล้วแต่นะก็เลยตั้งใจทำบุญทำกุศลโดยเฉพาะแล้วก็ทำบุญทำกุศลถึงบุรพาจารย์โดยเฉพาะอดีตเจ้าวาดวัดจักแดงมีหลวงปู่เผือกนะหลวงพ่อพระครูธรรมธรสุมนแล้วก็หลวงพ่อวัดท่ามะโอ แล้วก็พระมหาชำนาญเพศซึ่งจากไปแล้วก็ทำบุญพิสุกุศลไปถึงโยมพ่อโยมแม่แล้วก็มีโยมพ่อโยมแม่ของโยมวิไลรัตน์มาขอร่วมด้วยพอดีโยมวิไลรัตน์ก็เกิดในช่วงนี้ โยมสมพงษ์ก็เกิดในช่วงนี้เมื่อเช้าเด็กน้อยๆเมื่อเช้าเนี่ยก็มาทำบุญวันเกิดวันเดียวกันวันนี้มีเกิดหลายคนโยม มีเกิดหลายคนวันนี้ก็เลยเอ้าทำบุญร่วมกันเถอะนะทำบุญทำกุศล และที่สำคัญก็คือ ก็อยากจะแจ้งให้ญาติโยมว่า ทำบุญทำกุศลเนาะเดือนนี้ เดือนหน้าเดือนตุลาเนี่ยคล้ายวันสวรรคต ในหลวงร.9 ซึ่งอาตมาก็จะทำบุญใหญ่แต่ไม่ใช่ทานกุศลนะ ทำบุญใหญ่เรื่องการศึกษา นิมนต์พระลังกาพระพม่าพระลาวพระเขมรพระไต้หวันและก็พระไทยหลายประเทศมารวมกัน 13 14 15 ตุลา นิมนต์มาเสวนาเรื่องการเรียนการสอนบาลีการเรียนการสอนพระไตรปิฎกที่วัดจากแดง นะคือจะทำยังไง ให้พระที่อยู่ในชาวพุทธจะเป็นพุทธไทยพุทธลังกาพุทธพม่าพุทธลาวพุทธเขมรพุทธไต้หวันพุทธแต่ละประเทศเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็คุยกันเรื่องการเรียนการสอน ทำยังไงจะเรียนให้เข้าใจทำยังไงจะเอาไปเทศโปรดญาติโปรดโยมได้ทำยังไงจะให้เข้าถึงสมถะทำยังไงจะให้เข้าถึงวิปัสสนาเพราะฉะนั้นจะมีการเสวนาการเรียนการสอน3ประเทศเป็นหลักประเทศไทยลังกาพม่า3ประเทศนี้เป็นหลักนะนอกนั้นก็เชิญ กัมพูชาเชิญลาวเชิญไต้หวันเชิญหลายๆประเทศมาร่วมด้วยมาเสวนามาแลกเปลี่ยนการเรียนการสอน3วัน3คืนนิมนต์มาที่นี่นะแล้วก็วันนิมนต์มาเสร็จแล้วพอดีทางในวังทราบข่าวก็ขอรับเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร3วันนะก็ ทางในวังก็จะรับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารให้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพระที่มาจากต่างประเทศก็จะได้มารู้ว่าพระไทยเรียนกันยังไงสอนกันยังไงแล้วก็เอาไปเทศโปรดญาติโปรดโยมยังไงพระพม่าสอนยังไงทรงจำพระไตรปิฎกได้อย่างไรแล้วเอาไปเทศโปรดญาติโปรดโยมได้อย่างไรแต่ละประเทศเนี่ยมีการเรียนการสอนแล้วก็การทรงจำแล้วก็การลงมือปฏิบัติแล้วก็นำเอาไปบอกกล่าวศรัทธาญาติโยมได้อย่างไร นั่นก็คือเสวนาเรื่องการเรียนการสอน3ประเทศหลักนะไทยพม่าลังกา นอกนั้นก็เป็นส่วนร่วมทั้งไต้หวันก็ดีทั้ง ลาวเขมรประเทศอื่นๆก็ดีก็จะมาร่วมนะแต่ประเทศที่เสวนากันเนี่ย3ประเทศเป็นหลักนะก็คือแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรียนกันยังไงสอนกันยังไงก็คือต่อไปเนี่ยอาคารเรียนพระไตรปิฎกเสร็จก็จะเปิดสอบพระไตรปิฎกให้จะมีพระไทยทรงจำพระไตรปิฎกเริ่มทีละเล่มทีละเล่มทีละเล่มอาตมาก็จะนำท่องเองนำเรียนนำท่องทรงจำพระไตรปิฎกให้ได้คือจะสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะซึ่งก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะเพราะนั้นก็เลย ฮาร์ดแวร์เนี่ยคืออาคารเรียนนะต้องสร้างให้เสร็จซอฟต์แวร์ก็คือเรื่องการเรียนการสอนหลักสูตรการเรียนการสอนซึ่งในหลวงร.9 พระองค์ถวายทุนให้คณะสงฆ์นะในขณะที่พระองค์ทรงพระชนมพรรษา72พรรษานะคนไทยทั้งประเทศทูลเกล้าถวายเป็นส่วนพระองค์เนี่ย72ล้าน72ล้านบาทเดียวพระองค์ไม่ใช้ยกถวายพระสงฆ์เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน จนเป็นที่มาที่ไปทุนเล่าเรียนหลวงนั่นแหละ นะแต่นั้นยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่พระองค์ได้ตั้งไว้ก็เลยมาต่อยอดทำต่อยอดว่าทำยังไงนะในหลวงก็เห็นความสำคัญก็เอา แนวคิดนั่นแหละมาต่อยอดมาเสวนาเรื่องการเรียนการสอนแล้วก็จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอน Mind Map ก็ดี Infographic ก็ดีนะการ์ตูนก็ดีสุดท้ายจะทำเป็น Active Learning เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนพระไตรปิฎกคือเรียนแล้วลงมือใช้ได้จริงๆจะทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาให้ได้นะเพื่อจะให้พระสงฆ์ไทยได้มีคุณภาพ เรื่องการเรียนการสอนปริยัติเพราะนั้นก็เลยแจ้งให้ญาติโยมทราบว่าเดือน กันยานี้ก็ช่วงทำบุญวันเกิดและหลังจากนั้นก็ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมนะท่านใดสนใจอยากจะมาฟังเสวนาหรือฟังเทศจะมีการเสวนาให้ด้วยมีการเทศให้ด้วยทั้งภาคภาษาไทยภาคภาษาพม่าภาคภาษาอังกฤษ3ภาษานะมีการเทศมีการบรรยายมีการเสวนาครบนะแล้วก็จะจัดกันที่วัดจากแดงแห่งนี้3วัน3คืนเพราะฉะนั้นท่านใดมีเวลาจะแวบเข้ามาฟังพระเทศมาฟังพระเสวนาหรือจะมาหิ้วปิ่นโตมาร่วมก็สามารถทำได้นะในช่วงวันที่13 14 15นะเนื่องในวัน คล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่9นะก็คือทำถวายพระองค์พระองค์เป็นผู้ปิดทองหลังพระและพระองค์ห่วงการศึกษาของพระสงฆ์แล้วก็จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์สมดังปรารถนาโดยที่หากำลังแนวร่วมจากหลายๆประเทศและก็ไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะวัดจากแดงนะก็ไปคุยหลายๆวัดแล้ววัดโสธรไปคุยมาแล้วนะวัดชลประทานไปคุยมาแล้ววัดโน้นวัดนี้วัดใหญ่ๆหลายวัดวัดหงส์ไปคุยมาแล้วนะไปคุยพระเถระแต่ละวัดเจ้าวาดวันก่อนไปวัดโสธรไปคุยกับท่านเดี๋ยวจะส่งคนเข้ามาร่วมนะมาร่วมเพื่อจะเสวนาเพราะฉะนั้นวัดใหญ่ๆหลายๆวัดได้ไปคุยได้ สนทนาพอสมควรแล้วว่าจะจัดแล้วก็จะช่วยกันหาแนวทางนะซึ่งก็จะเป็นงานใหญ่แต่เน้นเรื่องการเสวนานะเรื่องธรรมะเป็นหลักอย่างอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมเข้ามาฟังเทศได้จะมีพระเทศทั้งภาคภาษาไทยเทศภาษาอังกฤษให้เทศภาษาพม่าด้วยจะมี3ภาษาในการเทศบทญาติบทโยมองค์ที่เสวนาก็จะเสวนากันอยู่แต่ละห้องแต่ละห้องนะ3วัน3คืนนะช่วงเดือนตุลา13 14 15 ตุลา นั่นเป็นงานใหญ่เรื่องการศึกษาของพระไทยพระพม่าพระลังกาจะจับมือกันยังไงและทำยังไงอันนี้กำลังทำอยู่นะเพราะนั้นก็แจ้งให้ญาติโยมได้รับทราบงานนี้นะและก็ช่วงนี้แล้วก็โควิดเริ่มซาแล้วเนาะตอนนี้อาตมาก็กลับไปบรรยายที่ศิริราชแล้วตามปกติเมื่อก่อนโน้นไปบรรยายที่บ้านธรรมริมน้ำ <laughs> ช่วงเย็น นะโน้นตั้งแต่ก่อนโควิดนะแล้วก็บางปะแก้วแล้วก็โรงพยาบาลโน้นโรงพยาบาลนี้นะตอนนี้ก็หลายๆพื้นที่เริ่มเปิดแล้วนะก็กลับมาทำงานตามปกติสอนตามปกติการเรียนการสอนก็เริ่มทำตามปกตินะแล้วก็ตอนนี้ก็ที่สำคัญก็คือสุขภาพนะเพราะนั้นสุขภาพอาตมาก็พยายามอาจจะรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพทั้งตัวอาตมาเองและก็ดูแลสุขภาพพระสงฆ์ด้วยนะเมื่อวานก็ส่งพระสงฆ์ไปเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลสงฆ์ทั้งพระไทยทั้งพระต่างประเทศนิมนต์ไปตรวจสุขภาพนะแล้วก็มีบัตรสุขภาพให้นะของวิวเนตนะวิวเนตเขาก็มีบัตรสุขภาพให้ไปตรวจเช็คอีกที่หนึ่งนะเพราะนั้นก็คือเรื่องของสุขภาพก็จะดูแลทั้งสุขภาพตัวอาตมาเองดูแลสุขภาพพระสงฆ์ภายในวัดให้มีร่างกายและจิตใจเข้มแข็งเพื่อเป็นกำลังของพระศาสนาสืบต่อไปนะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะก็เรียกว่าทำบุญทำกุศลทำบุญวันเกิดแบบรีบด่วน นะอยากจะทำบอกให้ลูกศิษย์ทำป้ายประชาสัมพันธ์แล้วก็รีบบอกข่าวก็เท่าที่โยมเห็นนั่นแหละนะก็บอกข่าวแบบด่วนๆแล้วญาติโยมก็มาทำบุญแบบด่วนๆนะวันนี้ก็เลยหลายคนที่ไม่ได้ทราบข่าวก็ไม่เป็นไรเนาะนะมีบุญเดือนหน้าเดือนตุลาให้รออีกนะก็เป็นบุญที่จะ3ประเทศด้วยกัน3ประเทศใหญ่ๆแต่วันนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่าน ขอให้การเกิดที่มีขันธ์ห้านะที่เต็มไปด้วยกองแห่งทุกข์ จงเป็นการเกิดที่เป็นสุขคือเกิดดวงตาเห็นธรรมจักขุงอุตปาธิเกิดธรรมจักสุญาณังอุตปาธิเกิดญาณปัญญา ปัญญาอุตปาธิเกิดปัญญาวิชาอุตปาธิเกิดวิชาอาโลโกอุตปาธิเกิดแสงสว่างกลางใจเห็นปมปัญหา แก้ไขปัญหาชีวิตเข้าถึงความพ้นทุกข์ ได้ถึงการเกิดที่เป็นสุขโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
เสียงเสียลองจุติลงไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ